สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำ Pick a card กันค่ะ ซึ่ง Pick a card ของเราเนี่ยค่ะ เราใช้ไพ่ oracle นะคะ เราจะมี Pick a card ให้เลือก 3 กองนะคะ กองจากทางซ้ายนะคะ คือกองที่ 1 ส่วนกองตรงกลางนะคะ คือกองที่ 2 และกองสุดท้ายนะคะ กองจากทางขวาก็คือกองที่ 3 นะคะ 1 2 3 ตั้งสมาธิดีๆแล้วเลือกกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกัน อันนี้คือผู้ที่เลือกกองที่ 1 นะคะ Pick a card กองที่ 1 ใน topic วันนี้นะคะ ก็คือ เขาอะรู้สึกยังไงกับเรา คิดยังไงกับเรา แล้วก็เขามีใจให้เราเปล่า หรือว่าเราคิดไปเองทั้งหมดนี่มันคืออะไร เราจะมาอ่านใจกันของเขากันนะคะ เริ่มต้นจากไพ่ใบแรกเลยนะ ไพ่ใบแรกนะคะ ที่ถามว่าเขาอะคิดยังไงกับเรา อันนี้นะคะ ความรักของคุณสองคนเนี่ย เกิดในที่ทำงานหรือเปล่า คุณได้ Worth Waiting for นะคะ Worth Waiting for Divine Timing is at work in your love life นั่นเองนะคะ ก็คือในสถานที่ทำงานของคุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่นะคะ อาจจะเป็นที่ว่าเขาอะอยากดูแลคุณ อยากเทคแคร์คุณแหละ แต่แบบแอบห่วง แอบมองอยู่ไกลๆ อาจจะเป็นสถานการณ์อันแอบชอบ หรือคนที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้ว แล้วแบบมาปลื้มคุณอะอะไรประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ถามว่าเขาคิดยังไง เขาอยากดูแลคุณแหละ เขาอยากห่วงใยคุณแหละ เขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานเดียวกัน หรือว่าสายงานเดียวกัน หรือต้องติดต่อกันก็ได้นะคะ ส่วนไพ่ใบที่2นะคะ ไพ่ใบที่2ก็คือ Religious Factor นะคะ Your love life is influenced by your religion upbringing and spiritual past นะคะ ก็เหมือนกับว่าคุณทั้งสองคนน่ะมีความแตกต่างกัน เพราะว่าเราถูกเลี้ยงดูมาด้วยสังคมหรือครอบครัวที่ไม่เหมือนกันนะคะ เขาก็คิดว่าเนี่ยถ้าเกิดเขาจะตัดสินใจจีบคุณหรืออะไรอย่างเงี้ย เราจะเข้ากันได้ไหม บางทีไลฟ์สไตล์ของเราสองคนอาจจะแตกต่างกันมากอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่าเขามีใจไหม เขามีใจแหละ เพราะว่าเขามีการคิดว่า เอ้ย จะทำยังไงเราถึงจะมาคบกันได้อะไรประมาณนี้นะคะ ถามว่ามีใจไหม มีใจแน่ๆ และคุณไม่ได้คิดไปเองชัวร์นะ คนคนนี้ และไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Finance and Career Financial issue are affected in your love life right now นะคะ คือตอนนี้ที่เขายังไม่มา commitment หรือมาอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณเนี่ย ก็คือ เขายังติดทางด้านอาชีพหรือการเงิน หรือการทำงานของเขา เขายังต้องเคลียร์อะไรปัญหาของเขา เขาอาจจะมีแบบปัญหาเยอะ ปัญหาครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาต้องเคลียร์ต้องทำอะไรให้จบ ก็คือถ้าทำอะไรให้จบให้สิ้นแบบ โอเคแล้วอะเขาถึงจะแบบอุ้ย ฉันโล่งแหละฉันพร้อมที่จะมีความรักใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือตอนนี้คือเป็นการอ่านใจของเขาแบบคร่าวๆนั่นเองนะคะสำหรับกองที่ 1 ก็จบไปแล้วนะคะ ตรงหรือไม่ตรงก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แต่ไพ่นี้นะคะ เป็นไพ่ที่เราอ่านโดยทั่วไปนะ โดยรวมก็คือไม่เจาะจงหรือว่าไม่ตรงกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ ค่ะ ก็ดูเป็นการ เป็นทริคละกัน ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะ ไปแล้วค่ะสำหรับกองที่ 1 เราไปกองต่อไปกันเลยค่ะ สำหรับกองต่อไปนะคะ นี่นะคะคุณได้ไพ่ Children นะ Your love life is being affected by children นะคะ อันนี้เราก็จะมาเข้าคำถามแรกเลยว่าเขาคิดยังไง บางทีนะคะ คุณอาจจะเด็กกว่าเขา หรือว่าเขาเด็กกว่าคุณสลับกันได้นะคะ หรือว่าเราอาจจะมาเกี่ยวข้องกันโดยมีเจ้าคิวปิดตัวน้อยๆ ก็คือเด็กน้อยนะคะ อาจจะไม่ใช่ลูกของคุณก็ได้ อะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะต้องแบบ มีความเกี่ยวข้องอะกับเด็กในเนี้ย หรืออาจจะเป็นที่นิสัยนะคะ ว่าใครนิสัยแบบเป็นเด็กหรือเขาชอบคุณที่คุณนิสัยแบบร่าเริงดูเหมือนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะชอบคุณหรือแบบเขาอยากให้คุณแบบดูแลเขาเหมือนเขาเป็นคนแบบขี้อ้อนอะไรประมาณนั้นนะคะ ถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณ ถ้าได้ไพ่ใบนี้มาก็คือแบบ ก็คิดว่าคุณน่ารักเหมือนเด็กอะ นะคะ อาจจะเป็นนิสัยเด็กๆที่เขาชอบคุณอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนไพ่ใบที่2นะ make the effort get love is worth taking the steps you are guided to take นะคะ ก็คือ ไพ่ใบนี้นะคะ ก็คือเขาไม่อยากจะรีบเร่ง สมมติถ้าคุณเป็นแฟนกันน่ะ คุณก็คงสงสัยว่าทำไมเขาถึงแบบ ไม่คอมมิชเมนต์สักที ทำไมเขาไม่เริ่มทำอะไรเลย ทำไมเขาไม่ take action ก็คือว่าเขาอยากให้มันเป็นไปตาม วิธีอะ เป็นไปตามแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะ เขาไม่อยากรีบเร่ง เขาไม่อยากรีบพัฒนา เขาอยากให้เราค่อยๆศึกษากันไปเรื่อยๆนะคะ เราอาจจะได้ รู้ว่าต่างฝ่ายต่างคิดยังไง แล้วก็จะได้แบบ มีปัญหาจะได้ช่วยกันแก้ไขได้อะไรประมาณนี้ คือเขาอยากอยู่กับคุณนานๆนะ เขาก็เลยไม่อยากรีบที่จะตัดสินใจคนคนหนึ่งนะคะ ซึ่ง make the effort ในตรงนี้ที่เราได้ถามไว้นะคะว่า เขามีใจคุณไหมมีใจแหละไม่งั้นก็ไม่อยากที่จะคบกับคุณต่อหรอกก็คืออยากพัฒนาในความสัมพันธ์แน่นอนนะคะคุณไม่ได้คิดไปเองแน่นอนและสุดท้าย past life relationship นะ you have known each other before ก็คือในใจเขาตอนนี้นะคะเราจะมาอ่านใจเขากัน เขารู้สึกเหมือนว่าคุณน่ะรู้สึกเหมือนคุ้นเคยกับคุณมานานนะอาจจะเป็นคนคนนี้อาจจะเป็นแฟนเก่าของคุณก็ได้นะ ประมาณนั้น คุ้นเคยกับคุณมานานแบบเหมือนเคยเจอคุณที่ไหนอ่ะคือเราอาจจะ ถ้าพูดถึงอดีตชาติบางทีแบบอาจจะเคยอยู่ด้วยกันมาก่อนเงี้ยเราก็เลยมีความคุ้นเคยมีความผูกพัน อะไรประมาณนั้น เขาก็รักคุณแหละส่วนหนึ่งแน่ๆเพราะเขาคิดว่าบางทีเฮ้ยคุณอาจจะเป็นเนื้อคู่ชาติที่แล้วตามเขามาเกิดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ฟันธงไปเลยนะคะว่าใบนี้นะคะมีใจแน่ๆนะ ก็โอเคค่ะสำหรับกองที่2นะคะเดี๋ยวเราไปกองที่3ต่อไปเลยค่ะ โอเคค่ะมาที่กองที่3นะคะกองที่3 Heart to heart conversation Honestly discuss your feeling with each other นะคะ ใบนี้นะคะถามว่า เขารู้สึกไงกับคุณ เขากับคุณอะใจตรงกันนะ คุณกับเขาอะ ใช้จิตหรือใช้ใจแบบสื่อสารกันได้อะอะไรประมาณนี้ก็คือคุณคิดยังไงอะเขาก็คิดอย่างนั้นอะถ้าคุณชอบเขาอะแล้วคุณอยากถามว่าเขาชอบคุณไหม เขาชอบคุณนะเขารู้สึกเดียวกับคุณเลยแต่บางทีอะ ก็ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้นะบางคนเนาะบางคนก็แบบเก็บท่าทีนะคะแสดงอาการต่อไปนะคะใบที่2 Let's go of control issue นะ Allow the situation to unfold naturally นะคะ ก็คือถ้าไพ่ใบนี้กลับหัวนะ ถ้าใบนี้ไม่กลับหัวก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณและเขาเนี่ย มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะบังคับหรือควบคุมกันหรือแบบไม่ค่อยปล่อยอะอะไรประมาณนั้นแต่ใบนี้เป็นกลับหัวก็เป็นการให้อิสระของคุณถามว่าเขามีใจไหมเขาให้อิสระคุณเลยนะ ก็คือ ถามว่าเขามีใจไหมเขามีใจแน่นะแน่นอนแน่นอน ให้อิสระว่าคุณตัดสินใจว่า คุณน่ะจะเอาเขาเปล่า จะชอบเขาไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าคุณไม่เลือกเขาอะก็ไม่เป็นไรก็โอเคเขาก็ไม่ได้เสียใจอะไรเขาให้อิสระให้คุณตัดสินใจอะไรประมาณนี้นะคะ นะถามว่ามีใจไหมก็มีใจละเพราะว่าดูไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมานะคะไพ่ใบสุดท้ายนะ Soulmate Yes, this is your soulmate นั่นเองนะคะ ก็คือ เนี่ยคุณกับเขาอะเป็นเนื้อคู่กัน คือในใจเขาอะคิดมาตลอดแบบเฮ้ยเจอคนนี้แล้วแบบ เฮ้ยใช่อะมันใช่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณกับเขาเนี่ยคง ไปดูจากไพ่ใบแรกคือใจตรงกัน แสดงว่าคุณทั้งคู่คิดแบบว่าเออคุณอะเป็นเนื้อคู่เขา เขาเป็นเนื้อคู่คุณอะไรประมาณนี้ ก็สรุปเลยละกันไพ่ใบนี้มีใจ 100% อยู่แล้ว soulmate ขึ้นขนาดนี้นะคะ ก็ไม่ต้องสงสัยอะไรอะค่ะ ถ้าไม่ติดอะไรก็เปิดใจคุยกันแล้วกันเนาะเพราะว่าคุณก็มาทางเดียวกันแล้วนะ แล้วไพ่ก็ดีนะ ซึ่งไพ่ใบที่2เนี่ยก็กลับหัว ไม่ได้หัวตั้งนะคะ ถ้าไพ่ใบที่2หัวตั้งเนี่ย ความสัมพันธ์ก็จะแบบเป็นการบังคับกันอะไรประมาณนี้ แต่นี่เขาให้อิสระคุณนะ เขาไม่รีบเร่งในความสัมพันธ์นะคะ ก็โอเคละ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กันด้วยนะ เพิ่งอ่านคลิปเป็นครั้งแรกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะไปแล้วนะคะกับ topic ที่ว่าเขารู้สึกยังไง แล้วก็มาอ่านใจเขา แล้วก็คิดว่าเขาเนี่ยมีใจหรือเปล่า หรือว่าเราคิดไปเองก็ตอบทุกคำถามแล้วนะคะสำหรับ3กอง ก็ติดตามกันได้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำ Pick a card เรื่องอะไรก็ รอติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน